อำเภอแม่สะเรียง เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น คือ พระธาตุทั้งสี่จอม ยกตัวอย่างเช่น พระธาตุจอมทอง ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น แบบสถาปัตยกรรมล้านนา โดยมีความเชื่อกันว่า หากผู้ใดได้สักการะพระธาตุนี้แล้ว จะมีความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
ดังหวนคืนวิมานอำไพ หัวใจสุขชื่นตื้นตัน สูดไอดินกลิ่นฝนลอยมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนาชารอดพวง นักเรียนโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสองค่ะ ขณะนี้นะคะ ดิฉันอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดจอมทองค่ะ ซึ่งวัดจอมทองนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปูชนียสถานสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่สะเรียงของเราเลยทีเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งวัดจอมทองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว แล้วก็พุทธศาสนิกชนอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ วัดจอมทองจะน่าสนใจเพียงไรนั้น ตามดิฉันมาเลยค่ะ
แข็งแกร่งโอบล้อมนคร ทั่วแนวสิงคอนเรียงซ้อนซ่อนดอกบัวตอง กราบแม่ธรณี
มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีมาแล้ว มีพระฤาษีสี่ตนเป็นพี่น้องกัน ได้เป็นคนริเริ่มสร้างพระธาตุสี่มุมเมืองยวม คือ พระธาตุจอมมอญ พระธาตุจอมกิติ พระธาตุจอมแจ้ง และพระธาตุจอมทอง พระฤาษีทั้งสี่องค์นี้มีความเก่งไปคนละด้าน โดยพระฤาษีผู้หนึ่งได้เก่งในทางเล่นแร่แปรธาตุ สามารถแปรเปลี่ยนธาตุหรือซัดตะกั่วให้เป็นทอง โดยได้ตั้งสำนักและให้ชื่อว่าดอยจอมทอง
กำแพงแข็งแกร่งโอบล้อมนคร
ค่ะในตอนนี้นะคะดิฉันพาท่านผู้ชมมาอยู่ตรงจุดนะคะ ทางขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อโตค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อโตพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ
ธรณีอีกครั้ง นี่คงเพราะบุญแม่ยังคุ้มครอง จึงได้หวน
พระธาตุจอมทองเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา มีองค์พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยได้ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่สะเรียง ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณน้าเปรมคุณน้าเปรมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
คนจังหวัดกรุงเทพนะครับ
ค่ะแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วหลังจากการท่องเที่ยววัดพระธาตุจอมทองแล้วเนี่ยคุณน้าเปรมรู้สึกอย่างไรคะ
ก็มีความประทับใจนะฮะ เพราะว่าเป็นวัดเก่า แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวพุทธทั่วไปนะครับ
ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าเปรมอย่างยิ่งเลยนะคะที่ให้เกียรติสัมภาษณ์กับดิฉันในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เช่นกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรติสัมภาษณ์ ท่านเจ้าอาวาสพระครูสุวีรัตน์ธรรมานุยุตหรือครูบาสมเจ้าอาวาสวัดจอมทองที่ให้เกียรติสัมภาษณ์กับดิฉันในครั้งนี้ค่ะ กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนสัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสว่าท่านเจ้าอาวาสคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของวัดจอมทองที่ทำให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวสนใจคะ
ที่ ดึงดูดก็มีพระพุทธรูป องค์โต พุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นที่จุดเด่น คนก็จะมานมัสการกัน มากราบไหว้บูชาแล้วก็มาชมวิว ทิวทัศน์
แนวสิงขอนเรียงซ้อนซ่อนดอกบัวตอง กราบแม่ธรณีอีกครั้ง
ค่ะและที่นี่ก็คือวัดจอมทองนะคะ นอกจากว่าที่นี่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวหรือว่าต่างๆอีกมากมายทีเดียวนะคะ นอกจากนี้อำเภอแม่สะเรียงของเราก็ยังมีอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ ที่นี่วัดจอมทองออกจะน่าสนใจมากขนาดนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยมาเที่ยวที่นี่หรือยัง
ดินแดนในฝันแม่สะเรียงบ้านเรา เดี๋ยวนี้เงียบเหงา เมื่อเราจากกัน บางหลังเคยรัก